สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าหลังจากที่เฮาเลิกเลิกงานแล้วนะครับเนาะ
เอาฟักยี่สิบบาทเอาฟักเดียวกินน้ำกันเหรอเนาะ
มื้อนี้ตีไปสำนีแล้วสำนีว่าติ
อะไรที่สิบบาทบ่นี่
เงียน
อ่าก๋วยเตี๋ยวเป็นโอ้น
เอาอันเอา
ข้าวโพด
กันนะ
ข้าวโพดดอก
เฮ็ดอีหยัง
ก๋วยเตี๋ยวพะนะ
ไม่จะทำปานทุเรียน
เอาอยู่บ่ฟักหนึ่ง
บองเอาสอง
เอาจ่ายให้น้ำแหน่บ่มีเงินได้นี่
แม่มันสิพ่อติ เอาอันพอได้ผมนับเหรียญก่อนครับ
นับเหรียญโอ
โอ้
ยเพื่อน้เอ้ย
ยเนาะคือบ่เปิดแต่หมู่บ้านพุ่นเนาะ
เพื่อนเด็ดนับเหรียญเอา
มันก็ศูนย์แต่บัดนี้
จะได้จังหวะ นี่ก็ได้
จักเป็นหยังคันบ่ถ่ายคลิปก็บ่รู้จักเปิดกูคือศูนย์แต่บัด มาหาซื้อนะกินพี่น้องเอ้ยนี่นะกินท่านโอ
ได้ยังกินแล้วไหม้
นี่ครับ
ลองให้ฟังหน่อยเดี๋ยวลองแบบปีนขี้
สอนน้องหลวง
โอ้มีหอดเพลงร้องปีนขี้
มักยังบ่มักมัก
คอยมักยังสี่แม่ คอยมักเสียงแบบมันไม่มีผู้ใดคือแม่
เอาติ
ตั้งแต่นี้หนึ่งนี่
มันลองแบบนี้มันสบายใจเด้พอ
ใช่
ตอนไหนเนาะ
แล้วก็
หัวใจ สำจัก
เนี่ยเห็นบ่ ลุก
มานี่ครับมาแล้ว
เขากินกลางมันแล้วผู้เฒ่า
บ่
เขากินไหมมันได้ล่ะ
อืม
เฮ็ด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  โอ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาเอาใส่ถุง
เออเอามาแล้ว
อีปอบมึงเสียกูก็มาทันได้แก่อยู่
นั่น
แกเฮ็ดยังเสียข่อย
นั่น
จะตายบ่ บายเจ้าละสิตายก่อนเจ้าเฒ่า
เออ
เอ่อสวัสดีพี่น้องคุณพ่อคุณแม่
เออเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าฟ้า
บุ้ยฟ้าฟ้า คนที่ไหนเนี่ย
นี่คือเสียงจาก หอกระจายข่าว กระจายออกไปว่าเมื่อนี้
เออเออ
มี อาหารการกิน จากหน่วยรถบริการ
เออ
บ้านอยู่หัน
อามาซื้อไปสแตกแตกบอดทำอาหาร นอน เออ น้ำน้ำก็มีเด้อ
โอ้ย
ผู้ใดมากินของเล็กของใหญ่ก็มี
เสียกู
ผู้ใหญ่ซื้อของปลอมใจอยู่หัน
อย่าเจ้าจังไหนเสียคอย
พี่หอดโคชก พี่หอดง้อชก
ไป
ไม่ใช่หลอดขึ้นไปเอาเสีย
คือว่า
เอาเสีย
โอ้ลบนะ
ว้าเดี๋ยวอย่าเล่าไม่ใช่หลอดขึ้นไปเอาเสียมาเพราะท่านได้ใส่ไม่ใช่หลอด
เอากูเลย เออ เนี่ยฉากกัน ฉากพระเอกนางเอกจะได้ยังลุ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 ขึ้นไปไปนั่งเฮ็ดอยู่
แต่ว่าได้ใส่
โอ้ย
เออนี่ ไม่มันนั่นนะว่ะ
มันจะกล้าถอดให้อยู่บ่หรอ
กูจะเปลี่ยนไหนเอาบ้า
มันยังบอกยังเลย
นี่ฮอด อ่า
เอา
ถ้าเวลากินปลาดุกนะครับเด้อ
ไป อีหยังทราบว่าได้กินปลาดุก
ปลาดุกเผา นี่หอดปิ้งอ่ะปลาทูค่ะ
เออ
ไม่ได้แวะปลาลงหน้ามากค่ะ แล้วมันได้ปิ้ง
โอ้ย
เออมาอีกมาอีก
แต่ว่ากับปิ้งหมกโม่แล้วกันเด้อ
เออ
แดงดีดี
ได้ไปนี่
โอ้ย
ของเขาเนี่ย
เอาเสียงเพลงลงเลยมาลองวงวันคือสู่ชายใหญ่แต่กู
เหลือเหลือ ห้องผมเหลือปลาดุกตัวหนึ่งนั่น เออเอา
เออเอา
อ่า
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยว
ตายอยู่เดี๋ยวนี้
เออบัดนี้
<laughs>
มีก่อนหน่อยที่แลสิ โอ้ย แบบนี้วางลงจากกับอำนาจมืด
เอาทานเหมือน
ไป ขันกูโพสต์แล้วสัตว์เด้อ บอแม่นแต่โหดส่งเลยเด้อพ่อโจ
เออ
กูพูดเลยเลย อ่าขอสัมภาษณ์แม่ค้าหน่อยนะคะ
อยากกินบักแตงโมอ่ะ
เออ
อ่าโอ้นี่นี่สม
กินไหม
โอ้
พักเสียน
ยบักอ้วนมึงไปเดาเขาบักฟังมึง
สมพักเสียนนี่เรา รอบนี้รอบสุดท้ายเด้อแม่ค้าแล้วอืม
ปวดขา ขันก็ปวดขา
แล้วขาบดีตีแล้วเปีย ว่านาก็สิเป็นสิว่าได้ขั้นหรอก
เออ
เป็นยังล่ะ
มันเปียบางสุดแล้วกันดีแล้วแล้วกันทมเนี่ยเรา
เออเนาะ
แล้วสนองนี้เขา
ใส่ ใส่สุดคือแบบไม่ใช่พยาบาลเลย
อ่า
พยาบาลบอกดีดีเนาะพยาบาลว่า
เอาแม่ค้ากับฟังก็ข่อยเบ้าแล้วก็ใส่ใจขายบาท
เออเอา
ปิ้งปลาดุกเข้ากับยี่เด้อ อันมาทะเลปิ้งผู้ใดมากินดิบก็กินได้กับพระยาเป็นชีกันตือ
บอกไปเนาะโอ้ยเนาะ
เฮ้ยล่ะ
เอาอย่าเป่าอยู่
จะไปเปิดเพลง
ฮะ
จะเปิดเพลงเฝ้าละจะเว่าเลยม้วนแล้ว
เอาสิ เปิดอันนี้ข้อไปดนตรี
แหลกก้อนแหลกก้อนแหลก
เออดนตรีละ ดนตรีล้ำล้ำแม่อัน อะไรนะ
มาแตก
โอ้ยเนาะบอกว่าได้ จะบอกยังก็บอกไปหลดยาย
โอ้ว่าจะตีให้อยู่บ่บ่ได้
อันขอเก้าอี้นะ
โอ้ยเจ็บมันยากของเหรอ
โอ้ยหมดไป
ล่าสุด แกกันก็ไม่ขาดแล้ว ตายตาย เออเอาเอา เอาสิเปิดยังเอา
มันเป็นห่างของเราเหรอตี
เอาคือมีซีรีเอา
กับกูบายกับห้างพวกกับสิโพดเราเว้ย เอ้ หลวงปู่อยากไล่ก็อดเอาเด้อ คันสูงคันสูงเกิดฟาดก็ต้องอยู่เด้อปูเด้อ
แม่ค่ะขอยไปแล้ว
อาผู้ใดสิซื้อแล้วอยากได้กินเด้อไปใส่บาตรยามมื้อเช้า เอกบ่เอกบ่บุญ
นี่ไหม
ยังเกาะ
ไปวัดไปจอบเอาเตะเลขกันตี
นี่เด้น้ำเปล่าอยากกินอันแตงโมน่ะ
เอากีฬากระสังกีฬา
แม่แตงโมจักสามสิบสี่สิบเลยแม่
แตงโมจักบาทโอ้ยเป็นไข่กินอะไรอยู่บ่
ฮะ แตงโมจะบาทถามมันเบิ่ง
ไปเปิดจัง ไปเปิดลำมวยจังไหนเย็ก โอ้กูไปเด้
เอาก็ขอกราบเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญ ผู้มีจิตเป็นกุศลมีบุญเป็น วันนี้ เกลือครับเกลือเกลือครับเกลือเกลือแลกกันแลกกัน จะไม่อยากพร้อมที่ ท่านนี้ ขอเชิญท่านร่วมงานฝังทองปิดลูกนิมิต วันนี้ ขอเชิญท่านมาเป็น เจ้าของที่นาราชาที่ดิน ซื้อหลังคาวัดถวายโบสถ์
ชื่อราคาบทสมัยวัด
สำหรับวันนี้ เอา นิมนต์
เอ็ดดีนะ
อุ้ยขอพูดนี่หลี ก็จะได้เพราะท่านได้ปวดมาขึ้นมาแถว สำหรับวันนี้ก็ขอ อนุโมทนากุศล บุญกับคุณแม่คุณพ่อ
เออเอาเอา
ศรัทธาญาติโยมที่ ได้มาร่วมกัน อนุโมทนาปิ้งมัจฉาดุก ปลาดุกกันละ สำหรับ วันนี้ก็มี ห่อหมกมัจฉาซิวด้วย
โอ้ยเนาะ
วันนี้
ไปตักซื้อมาจากไหนเลย
วันนี้เราก็มี ปิ้งขาโอ่งไก่
โอ้
โอ้ยเขายังมาขายติดขายจะบอกโม่หนึ่งที สำหรับวันนี้เราก็มีแตงโม
แม่ค้า ได้หอดแม่ค้าล่าสุด
แตงโมของเราก็ไม่ใช่แตงโมจินตรา
แตงโมยัง
เพราะจินตราไม่ว่างก็เลยเอาแตงโมสิริพรมาแทน
โอ้
สำหรับ
ปิ้งปลาดุกได้ไป
ยังครับ
มัจฉาดุกหกตัวนี้ห้าตัวนี้ยังไม่มีคนจอง
<laughs>
ถ้าคุณแม่จะจองจองได้กล่องละเก้าสิบเก้าบาท
ปลาตัวใดปลา
ยังก็
ครับ
คือขายแพงแท้
กล่องละเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โหกล่องละเก้า
ถือว่าเป็นการต่อบุญต่อกุศล
โอ้
สำหรับท่านใดที่อยากซื้อปิ้งปลาดุกไปปล่อยเพื่อรับโชค
มันตายแล้วมันจะไม่ปล่อยใจดิ มันตายแล้วแม่
ไปปล่อยลงน้ำใส
โอ้ย
วันนี้เราก็มีโภชนะอาหาร
โอ้นะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนึ่งสุกมาบัดๆด้วยนะ
เออเอา
ก็ขอกราบเรียนเชิญข้าวเหนียวกอขออย่างดีนึ่ง หอมห่วยห่วย
ตอนนี้กอขอมอบเลย
ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวเหนียวข้าวใหม่นะฮะ
ว่ามัน
ไฟใหม่หม้อเข่านะ หิวกุ๊กเลย
เขาไม่เขาไม่หรอกเขาไม่เขาไม่โอ้ยเนาะ
วันนี้นายขอกราบเรียนเชิญศรัทธาญาติโยมคุณพ่อ การชัยวิไลศิลป์
เออเอาเอา
และวันนี้ท่านจะ
ลวกอาตมาทโน
จอง อะไร
<laughs>
สำหรับวันนี้ก็
คือพาบอลนั่นไหม
ข้าพเจ้า
เอาคือพาได้นั่น
ในนาม
คือคักได้นั่น
ได้รับฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสหลวงปู่ ได้รับฉันทานุมัติให้มาเป็นพิธีกรโฆษก เรียกบุญเรียกกุศลวันนี้
จะเป็นคือคักนะ
ก็ขอให้ท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง บ้าง นะ อาวันนี้
เป็นคือเป็นคืองานวัดดีๆวะ
ทีมงานของเราก็
หลวงพ่อก็อยู่ข้างหลังเป็นฉากหลังดีดีโอ้กูไปเลย
ฮะ
อ่าได้ทิป
ก็ขอเจริญศรัทธาญาติโยมน้องเขาทำบุญมาให้โฆษกอวยพรสี่สิบ
เอาแล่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 
โอ้
แล่แล่ไว้พรแล่ไว้พร
โหลวงปู่ศิลาธนาติ
อ่ะ
แต่ละไม่กันมึง พระจะได้มามังไม่เถอะ
ที่ว่าพระว่าจะของตะกอนนะนะ
ว่าดิ
โอ้ยกูเมื่อยทำงานบุญวัดนี่ได้ปะ
อันนี้มนต์ไม่กับเจ้า
ซื้อวัดซื้อวัดจากไหนก่อนซื้อวัดอะ วัด
เสียวสว่างนิคมธรรม
เออ
มันคือบ่ปาก
เปิดได้ไหม
เออ
ตอนนี้มีก่อนน้อยสิเลยสิ
เราก็อิทธิพลแจกของอิทธิพล
มันเรียนไปแล้ว
ขณะนี้ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้เวลาเข้ามาแล้ว
มันเรียนแล้ว
จวนจะถึงเวลาที่
เออ
พระเดชพระคุณท่าน
ตอนนี้เวทีมวยของเราเริ่มแล้วนะครับ
ที่เวทีมวยของวันนี้พระเดชพระคุณจะตีเข่าให้ดูนะ สำหรับวันนี้มวยคู่เอกของเราได้แก่เจ้าอาวาสวัดฝ่ายแดงได้แก่หลวง
ไปถามของเราหมุนติ้วติ้วครับตอนนี้
อ่าอีกสักครู่หลวงปู่ก็หมุนติ้วติ้วนะ วันนี้ก็กราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่
เออ กูเมื่อยแล้ววันนี้วะ
คือตลกคนเทิงเวทีวะ
เอ อ เล่นเล่นตลกไงเล่น
เล่นไพ่ยิบเล่นดีเนี่ย
เออ
ขอญาติโยมเด้อผู้มาใส่น้ำวัดน้ำว่าใส่ไฟวัดไฟว่าซอยหาไฟ
ยอมครับ
เอาขอบคุณทุกแรงใจครับสวัสดีครับ
หาน้ำวัดเด้ อญาติ
ร่วมอนุโมทนา